สวัสดีค่ะ วันนี้จะมียานตกรรมสุดหรูจากแบรนด์ Mercedes-Benz มานำเสนอหนึ่งคันสำหรับใครที่ชื่นชอบรถสปอร์ตคูเป้จะขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ Mercedes-Benz C หนึ่งแปดศูนย์ AMG Coupe หนึ่งจุดหก Turbo ปี สองพันสิบสอง นั่นเองค่ะ ในเรื่องของการดีไซน์ก็มาแบบหรูหราโฉบเฉี่ยวอย่างในส่วนของฝากระโปรงของเขาจะมีเส้นสายนะคะที่ลากยาวลงมา ดูมีมิติตอบรับกับไฟด้านหน้าได้เป็นอย่างดี ในส่วนไฟด้านหน้าเป็นแบบ Intelligent Light System ที่มาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ในส่วนกระจังด้านหน้าเป็นแบบ Diamond Grille นะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ และที่พิเศษเลยด้านหน้ายังมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดถึง หก จุดเลยค่ะมาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านล่างเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า มาพร้อมกับแม็กแต่งที่เจ้าของเดิมเขาแต่งเท่แต่งหล่อมาให้เรียบร้อยแล้ว ถัดกันมาตรงนี้ Blue Efficiency นั่นก็คือบ่งบอกว่าคันนี้นอกจากจะช่วยลดเชื้อเพลิงเพิ่มความประหยัดแล้วนะคะ ก็ยังช่วยลดมลพิษรักษาสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ที่ตัดกับขอบประตูโครเมียมสีเงินตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำได้เป็นอย่างดีนะคะ และริ้วรอยรอบคันคือน้อยมากๆค่ะ ตัวบอดี้เป็นทรงคูเป้เท่ๆสปอร์ตเร้าใจแบบนี้เลยค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านหลังก็ยังคงความเท่ความหรูหราอยู่นะคะ อย่างด้านบนการดีไซน์เขาจะมีเหลี่ยมมีสันตอบรับกับตรงกลางคิ้วโครเมียมได้เป็นอย่างดีค่ะ ในส่วนไฟท้ายของเขาเป็นแบบ แอล อี ดี และด้านล่างมี Parking Sensor มาให้ทั้งหมดถึง สี่ จุดนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูภายในท้ายรถกันเลยค่ะ ภายในนะคะเห็นเป็นรถเล็กกระทัดรัดแบบนี้นะคะ แต่ว่าจะได้ในเรื่องของความกว้างและก็ยังลึกลงไปอีกได้นะคะ และคันนี้พิเศษมากๆค่ะ สามารถพับเบาะเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระได้อีกค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้าเขาออกแบบมาให้กว้างขวางมากๆนะคะ นั่งได้สบายไม่ได้ทำให้รู้สึกอึดอัด และมาด้วยภายในสีแดงเท่สปอร์ตเร้าใจแบบนี้นะคะ ถูกใจสายสปอร์ตแน่นอน อย่างเบาะของเขาจะเป็นเบาะหนังสีแดงที่เป็นเกรดคุณภาพพรีเมียมมากๆ ทำจากเบาะหนัง Nappa แท้ๆเลยมีรูระบายอากาศมาให้ และยังสลับด้วยหนัง Alcantara แท้ๆ และก็สามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองฝั่ง และที่พิเศษเลยสามารถ memory ได้ สาม ระดับทั้งสองฝั่งอีกด้วยค่ะ ในส่วนด้านหน้านะคะ ก็ดีไซน์ออกมาได้หรูหราเช่นกันเป็นโทนสีดำสลับกับ trim สีเงินนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับภายในรถ และตรงกลางนะคะ ก็มีหน้าจอมาให้ตรงนี้นอกจากเราจะเข้ามาเล่นมัลติมีเดียต่างๆ ดูค่ารถนะคะ หรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธแล้วยังมีระบบนำทางมาให้ด้วยค่ะ ถัดกันมานะคะ ในส่วนของปุ่ม สอง ปุ่มใหญ่นี้นะคะ จะเป็นปุ่มปรับแรงแอร์เป็นแอร์แบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระค่ะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด G-Tronic นั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่ม control ค่ะ ซึ่งเราจะสามารถ control ผ่านหน้าจอตรงคอนโซลกลางนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีช่องเก็บของต่างๆนะคะ และตรงนี้จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้อีก สองตำแหน่ง ด้านหน้าก็มีช่องเก็บของขนาดใหญ่มาให้เช่นกันค่ะ สามารถใส่สิ่งของอุปกรณ์ต่างๆได้นะคะ หรือจะใส่เอกสารก็ได้เช่นกัน และในส่วนด้านหน้าของเจี๊ยบนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction แบบท้ายตัดตามสไตล์รถสปอร์ตเลย และสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้รับสายวางสายได้นะคะ มีคำสั่งเสียงมาให้ มี Cruise Control มาให้มาพร้อมกับ Paddle Shift ค่ะ และนอกจากนี้นะคะภายในนะคะต้องบอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มสุดๆเลยค่ะ ด้านหลังก็ไม่ได้สวยงามไม่น้อยไปกว่าด้านหน้าเลยนะคะ ในเรื่องของความกว้างเขาก็กว้างเช่นกัน ไม่ได้ทำให้รู้สึกอึดอัดเลยนะคะ นั่งได้สบายถึง สอง ที่นั่ง เป็นเบาะหนังสีแดงทำจากเบาะหนัง Nappa เช่นกันค่ะ มีรูระบายอากาศมาให้ และมี ไอโซฟิก ที่ยึดเบาะสำหรับเด็กมาให้ด้วย ตรงกลางนะคะก็ยังมีช่องวางแก้วน้ำมาให้อีก สอง ตำแหน่ง แล้วก็ที่ใส่สิ่งของหรือใส่อาหารก็ได้เช่นกันนะคะ และที่สำคัญเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนด้วย เพราะเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยค่ะ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ใหม่สมบูรณ์ พร้อมใช้งานสุดๆ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ รถสปอร์ตเท่ๆแบบนี้ ในเวลาที่เราเดินทางต่างจังหวัดไกลๆ เปิดรับสายร่มแสงแดดนะคะ ก็ต้องมี panoramic sunroof มาให้ด้วยค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตคูเป้สภาพดีๆ ไว้ใช้งานสักคันเจ๊ยบขอแนะนำ Mercedes-Benz C หนึ่งแปดศูนย์ Coupe คันนี้เลยค่ะ ซึ่งนอกจากจะได้ในเรื่องของความประหยัดแล้วนะคะ ก็ยังมาในราคาเบาๆ เพียงแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับท่านใดที่อยากจะมาเห็นคันจริงๆ สามารถเข้ามาชมรถได้ทุกวันที่ OPENROAD สำหรับวันนี้เจ๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย